รู้ก่อนมีสิทธิ์ก่อน ลงทะเบียนวันพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับคนละครึ่ง plus รอบนี้นะคะ ใครเป็นคนใหม่บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อย คลิปนี้มาบอกวิธีการลงทะเบียนให้เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลงทะเบียนแล้ว ไปดูวิธีการลงทะเบียนกันเลยค่ะ
เปิดวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่ง plus รอบใหม่สำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในคนละครึ่งเฟส 5 เลยนะคะตอนแรกค่ะคือการเข้าสู่เมนูของคนละครึ่ง plus สามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกนะคะ ถ้าใครเข้ามาหน้าแอปเป๋าตังตรงนี้แล้วเจอแบนเนอร์คนละครึ่ง plus สามารถกดลงทะเบียนได้เลย ส่วนวิธีที่ 2 คนที่ไม่เจอแบนเนอร์คนละครึ่ง plus แบบนี้นะคะ สามารถกดตรง G Wallet แล้วเข้าไปเจอเมนูคนละครึ่ง plus ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมีปุ่มให้เรากดลงทะเบียน ก็สามารถกดลงทะเบียนตามนี้ได้เลยนะคะ เมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราจะต้องรอผลการตรวจสอบไม่เกิน 3 วันนะคะ ทางระบบก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้นะคะ การแจ้งเตือนจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกก็คือแจ้งเตือนแบบ SMS แบบที่ 2 นะคะก็คือเป็นข้อความส่งมาแบบนี้นะคะ แบบที่ 3 ก็คือแจ้งผลในแอปพลิเคชัน และแบบที่ 4 ก็จะเป็นข้อความ inbox ค่ะ เมื่อเราได้รับแจ้งว่าได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ เข้ามาในแอปเป๋าตังจะให้กดตกลงค่ะว่าเราได้รับเงิน 2,000 หรือว่า 2,400 บาท เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราได้รับการอนุมัติเข้าโครงการนี้ก็รอใช้ในวันที่ 29 ตุลาคมนะคะ เป็นวันเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ใช้ภายในวันที่ 29 เนี่ยให้เริ่มใช้ครั้งแรกนะคะ ภายในไม่เกินวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ ตั้งแต่ 29 ตุลาถึง 11 พฤศจิการะบบจะตัดสิทธิ์อัตโนมัติ และเหลือสิทธิ์ให้คนอื่นได้ลงทะเบียนต่อไปค่ะ